ฟุตบอลโลกจบไปแล้วมีคำถามครับว่าการก่อการร้ายกับฟุตบอลโลกนั้นเกี่ยวพันกันหรือไม่ ผมก็นึกว่าเกือบจะไม่มีเรื่องแล้วนะนึกว่ารอดไปแล้วนะเพราะว่าตอนแรกๆก็เป็นห่วงอยู่ว่ามีคนชุมนุมกันมากมายอย่างนี้ที่แอฟริกาใต้เนี่ยกลุ่มที่ต้องการสร้างเรื่องปั่นป่วนระดับโลกเนี่ยเขาจะใช้โอกาสนี้ที่จะทำอะไรบางอย่างให้เป็นข่าวคราวหรือเปล่าแต่ไม่เกิดที่แอฟริกาใต้ก็ไปเกิดที่ อูกันดา กับที่เอธิโอเปีย เป็นการ ยิงทิ้งระเบิดให้คนที่ดูฟุตบอลโลกอยู่เนี่ย ตายเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ และกลุ่มที่ทำเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายชื่อเอลชาบับของโซมาเลีย แต่ถ้าจริงเนี่ยว่าไปทำอะไรที่เอธิโอเปียและที่อูกันดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่กลุ่มนี้ทำอะไรนอกโซมาเลีย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ากลัวครับเพราะว่าที่โซมาเลียนั้นก็ได้ ทั้งระเบิดทั้งสังหารโหดผู้คนที่เขาคิดว่าต้องการที่จะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ และกลุ่มเอลชาบับนี่ก็อ้างกันว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับเอลไกดาด้วย ก็ต้องถามต่อครับว่าแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยหัวหน้าเอลไกดาอย่างโอซามาบินลาเดนเนี่ยเป็นคนที่ ต่อต้านฟุตบอลโลกหรือเปล่า ถ้าอ่านหนังสือหลายเล่มที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนชอบฟุตบอลนะและใครก็ตามแต่ที่ไปทำอะไรมิดีมิร้ายกับฟุตบอลเนี่ย เขาจะไม่ชอบฉะนั้นเรื่องนี้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ล่ะอาจจะเป็นต้องแยกความรู้สึกส่วนตัว กับภารกิจทางการของบินลาเดนก็ได้เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยฟุตบอลโลกครั้งนี้ถือว่าเบาที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะดูแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพของแอฟริกาใต้และเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดในแอฟริกาใต้อย่างที่คุณสุวิชัยบอกไปไปเกิดนอกประเทศแอฟริกาใต้แต่ว่าอยู่ในทวีปเดียวกันค่ะแต่ยังไงก็ตามแต่ถ้าถามว่าเหตุที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อการแข่งขันหรือเปล่าก็ไม่นะคะแต่หลายคนก็บอกว่าบินลาเดนซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายอัลไกดาคงจะไม่ค่อยพอใจกับเหตุที่เกิดขึ้นเท่าไหร่เพราะว่ามีคนใกล้ชิดของบินลาเดนออกมาเปิดเผยค่ะว่าเขาเป็นแฟนกีฬาตัวยงนะคะเล่นทั้งบาสเกตบอลและยังเป็นแฟนเหนียวแน่นของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งค่ะซึ่งคนไทยเราเนี่ยได้รับความนิยมกันดีนะคะนั่นก็คือทีมอาร์เซนอลของอังกฤษ
ครับ <laughs> ครับ
บินลาเดนเนี่ยเขาเป็นแฟนตัวยงเลยคนใกล้ชิดเขาเปิดเผยมาแบบนี้
เอ๊ะผมสงสัยว่าถ้าแกซ่อนอยู่ในถ้ำใดถ้ำหนึ่งแถวชายแดนอัฟกานิสถาน กับปากีสถานเนี่ยแกจะดูยังไง ส่งดาวเทียมมั้งก็ต้องรับช่องแล้วก็ผมว่าคงดูฟุตบอลอย่างทรหดอดทนเลยทีเดียวแหละ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่า อาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้คุณสุชัย เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเป็นไปได้ไหมที่บินลาเดนเนี่ยจะปลอมตัว และก็ไปชมการแข่งขันที่แอฟริกาใต้ด้วย มีถึงขั้นมีกระแสข่าวนี้ออกมา
ที่สนามบิน soccer stadium เลยเนี่ยนะ
ค่ะ มีกระแสข่าวนั้นออกมาเหมือนกัน
เป็น ก็ รับปลอมตัวคนก็จับยากนะสมมติว่าแกโกนหนวดเก่งโกนเครานะแล้วแกแต่งชุด เชียร์บอลนะ คุณจะรู้ว่าแกเป็นบินลาเดนหรือเปล่า
นะคะ คนเป็นหมื่นคนมากขนาดนั้น
อืม
ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ดูดูแล้วเนี่ยบินลาเดนจะกล้าเสี่ยงขนาดนั้นเพื่อสิ่งที่เขารัก
อืม ถ้าชอบจริงเนี่ยก็คุณบอกเขาชอบจริงเนี่ยถ้าชอบบอลจริงคนบ้าบอลนี่อะไรก็ได้